หนุมานจะผานให้มวยมุดประยุทธ์ด้วยอินทรชิตประสิทธิ์มหาสารพัดพรลงมามหายักษ์จะฆ่าคูบอพิตายด้วยเดชะพระนารายณ์อวตารลงมาบังเกิด ด้วยพระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาบิดารักษามารรักษาอินทรักษาพรหมรักษาเทวรักษาพระศาสนารักษาอิมังกายพันธนังอธิฐามิสวหะสวโหมโอม อนุมานะอนุมาโนวิงวังกังหะชะหะปตา นะมะพะทะมะพะทนะพะทะนะมะทะนะมะพะอิทธิฤทธิสิทธังเมอะมะอุอปริมนังอุทธังอโตนะโมพุทธายะสิทธัง ดีดีดีขัง นี่พระกิ่งนี่ก็คือพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแห่งหมอยาไอ้คำว่ากริ่งเนี่ยมันมาจากคำว่ากิ่งกุศโลเป็นภาษาบาลีเป็นอเนชาถามว่าอะไรเป็นกุศลเวลาดังทีเหมือนกับเสียงระฆังหรือกริ่งเนี่ยจะได้ก้องเข้าไปในใจให้นึกถึงว่าเราทำอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลหรือยังไอ้เตือนตนอยู่ตลอดเวลาเวลากริ่งดังแต่ละครั้งละครั้งไงนะ
ครับ
สาธุ ก็มีคำนมัสการว่านะโมภควเตตะกี้ก็เสกให้แล้ว
ครับผม
ไภสัชยคุรุไวทุรยปภาราชายะตถาคตยารตเตสัมยักสัมพุทธายะโอมไภเสชเยไภเสชยะสมุรกเตสวาหะเนี่ยเวลานั้นก็ทำน้ำมนต์กินหายโรคหายไป คนที่ตกต่ำค้าขายไม่ดีไม่มีคนดูแลมายามเจ็บไข้ได้ป่วยเพียงเอ่ยพระนามพระองค์เมื่อครู่ที่หลวงพ่อสวดให้ฟัง
ครับ
เพียงครั้งเดียวก็จะทำให้ปาตลีหนีหายโรคภัยโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บสูญสลายหายไปพร้อมด้วยลาภยศศักดิ์สลึงการเงินทอง ทรัพย์สินเนืองนองนะ จะเป็นมหาปณิธานสูตรของพระองค์ท่านก่อนจะเสด็จเข้าพระนิพพาน นี่คือพระปณิธานของพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าแห่งหมอยา
ครับ
เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชียมังคลังอธิปติสมุเทวะพระปุเรอาวุธาจะ ภะคะวตาวิสุตังวิสรณังมาเมนะพุทธาวิสัพพะโกรานิวิสริยถาพระรายันติ นะโมภะคะวะเตไภสัชยคุรุไวทูรยะปภาราชยะ ตถาคตยารุตเตสัมยักสัมพุทธายะโอมไภเสชเยไภเสชยะสมุระเตสวาหะ มุนินทะพระธรรมพุทธะพระสิงห์ระสิงห์โลกาโนโตนังวาโยยหังอิเนตังละมังโอมนะโมพุทธะอะระหะโตโลกายะโลกาวินาศติ สัตโลกาสวาหายะถามะมะตังวะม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 ะปะสตังอุปโสภานาคาพุทธะพุทธยุตโนนะโมพุทธายะมะระหะโต เวสสุวรรณโนมหาราชามหาชนะโตโนสุโตสุโตมหาสุโต พระเดชมหาราโภสุโนโนมหาสันตุปตาเวสสันตุเวสสุวรรณโนมหาราชาอิติปิโสภวะอิติโสนโมพุทธายะ สัพพมิโตธรรมโมสุนันตุราอมาตโตติมหาราชโอโตโนสุปตาโตเวสุนันตังโมเวสุนัง อาทิตายิตายายายาสุวรรณังอุตตังสุตวาอิติโสสุวรรณมหาราชาโยสันตุสุวรรณโนวรานังสัพพะโตโมพุทธายะ เยสนาตุตาพุทธสุรมังคลังสวานังสุสุตาสัพพะนังสุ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 นังสุตานังสวาสุสุตาสุสุสุนังสวาสุสุสุนังสุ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  เอเตสุสุโตโนสุโตโนสุโตโนสุโตสุโตนังสุสุนาโตสุโตโนสุโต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  อาทิเนสังเนนะนะสุนังตระโยสัพพะโตนะโมทาสุโมโนโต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  กุมารกัสโปพุทโธสุโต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 สุโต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  โต นะโมตัสสะ